โพสต์ติดกระแส เพื่อนๆอย่ามองข้ามโพสต์ติดกระแสนะคะ เพราะโพสต์พวกนี้เป็นโพสต์ที่เปิดการมองเห็นค่ะ แล้วก็มีผู้คนมากมายเข้ามามีส่วนร่วมเยอะแยะเลยค่ะ อย่าคิดว่าไม่ต้องไปเม้นเพจใหญ่ๆหรอก เขาไม่มาตอบกลับคอมเมนต์เราหรอก ความคิดแบบนี้ผิดค่ะ เพจใหญ่ๆเขาไม่มาตอบคอมเมนต์เราก็จริงค่ะ ที่จริงเขาไม่ได้ไม่ตอบนะคะ เขาตอบ แต่เขาตอบไม่หมด ขนาดเพจสร้างเงินในอากาศเล็กๆ สร้างเงินในอากาศยังตอบไม่หมดเลยค่ะ เพราะถ้าตอบหมดจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ Facebook ก็บล็อกอีกอะ ก็พยายามตอบให้มากที่สุดแหละค่ะ เท่าที่จะทำได้ ไปเม้นเพจใหญ่ๆ แล้วเขาไม่ตอบแล้วเราจะได้อะไรจากเขา ได้ค่ะ เวลาเราไปเม้นในโพสต์ของเพจใหญ่ๆ โพสต์ติดกระแสโพสต์ดังๆ โพสต์พวกนี้จะมีการเข้าถึงเยอะค่ะ ถ้าเราไปคอมเมนต์ไว้ จะมีผลให้ผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในโพสต์นั้นๆ มองเห็นเพจเราไปด้วยค่ะ ลองทำดูนะคะ สู้ๆค่ะ เพจเราจะโตไปด้วยกัน